สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมพามาเบิ่งลูกงัวนะครับมื้อนี้ เพิ่งคลอดประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละครับ ครับแม่ของเพิ่นครับ แม่ของเพิ่นน่าจะเป็นลูก KF31 ครับผม ลูกเพิ่นครับ นี่เอ้ยงามคัก งามงามงาม เป็นลูกกัปตันพารวยครับ งามบ่ครับ ลำตัวนี่บ่ยาวนะครับ กัปตันพารวย แต่ว่าช่วงท้ายจะใหญ่ครับรอให้เนื้อมัน รอประมาณ2 เดือนนี่ก็สวยพอดี สุขภาพแข็งแรงครับ นี่คือแม่ใหญ่บ้านนะครับ แม่ใหญ่บ้าน อันเศร้ามดลูกออกแล้วบ่ครับงัว
บ่ได้ออกได้ได้นั่น
เอาไว้หั่นละครับ
บ่เป็นหยังบ่ ตอนนั้นมันเป็นหยังนอก็เลยว่า
ตอนนั้นนอนเจาะ
เออนอนจอมันว่าแต่มันอัน ว่าแต่มดลูกมันออก มันพางัวควายแม่ไป เราก็เลยบ่ออก อีนั่นก็ว่ามันขึ้นแล้ว
เมียสาว ลูกเลี้ยงบ่
ขนคือเป็นแนวนี้วะมันบ่ได้ถึกลงน้ำบ่
ลงน้
พวกบ่ได้นอนน้ำขังมีแต่ขัง
ควายบ่ได้นอนน้ำ
ำนี่เดี๋ยววันแล้วมาสอน
ปล่อยแบบกูแล้วมันไปทางนี้บ่ได้ดอกมันหลายโตมันสาดมันต้นกัน
เป็นบ่าวแล้วเนาะวันนี้
ปล่อยก็มีแต่ปล่อยออกลงทางนี้
โอ้
ปล่อยก็ไปปลูกไว้นั่นล่ะกัน ปล่อยก็ต้องน้ำเลี้ยง
แล้วเอาจูงไปนอนน้ำนอนน้ำนอนน้ำ
นอนบ่ได้แล้ว <laughs> เลิก
น้ำก็มีแต่เอาลงทางผี ไปทางนี้
โอ้แม่นี่ก็คืนมั้งครับ น้ำเมือกเต็มเลยกำลังดม
อีนี่บ่
ครับ ไปเบิ่งติล่ะ
สิแม่นบ่จัก
อ่า
รอบก่อน
นี่นี่นี่
รอบก่อนมันขึ้นกับบานนี่ประตู
เถิกกำลังดม
ประตูมันออกยากเพิ่นเลยบ่สม
นั่นน้ำเมือกเต็มเลยครับ เหนียวกำลังติดดากมันอยู่
คันมันพอดีสมกับสม
มันบ่ทันได้สนเข้าเพราะโตตัวนี่
ก็แต่หมอสนให้พุ่นล่ะตัวใดก็ได้
อ๋อ คอกนี่สนบ่แล้วครับ ย่างคือกันเว้ย
นี่ยังอยู่เนี่ย
ย่างคือกัน
ค่อยได้สนใจนำอันอ้วนกว่าดีกว่า
เฮ็ดประตูบ่ครับ เฮ็ดประตู
มันสิเฮ็ดกันไก่
โอ้ยกันไกล มาละ โอ้เราก็บ่สนเข้าเลยเนาะคอกนั้น มันเฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะมันใหญ่ละ เฮ็ดยากนะ ตรวจรังไข่เรียบร้อยครับ มันสมบ่ทันได้ ต้องรอให้บักดอนนี่ออกนมก่อน เดี๋ยวสวนเข้าให้ครับ ความสมบูรณ์บ่ทันพร้อมครับ ตัวนี้ สวนเข้ามีจักโต ไม้มันยาวเนาะ โอ้ไม้มันสูง ครับ มุมได้ก็ได้ ออกนมบ่ทันได้มันบ่ทันได้สนเข้า คุณเอาไปทางคุณบ่ ทางมันกว้างๆคุณ เดี๋ยวเช็คงัวก่อนนะครับ เป็นตาได้สมบ่ ไปเรียบร้อย
ลงบ่เป็นบ่ไป
<coughs>